อ่า สวัสดีครับ พบกับ Pid Woothisan Channel อ่า วันนี้นะครับเราจะพาไปดูต้นไม้ครับ ต้นไม้หายาก อ่าเขาว่ากันว่ามันเป็นต้นไม้แปลกนะครับ เป็นต้นไม้แปลกที่มีราคา แพงโคตรๆนะฮะแพงโคตรๆเป็นต้นอะไร เดี๋ยว อ่า ก่อนอื่นนะครับ กดไลค์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ ก็คือต้นนี้นั่นเองนะฮะเป็นต้น ต้นกล้วยด่างนะฮะกล้วยด่าง
Okay.
อ่าต้นนี้ก็เป็นพันธุ์อ่าไอศครีมนะครับ ไอศครีมน้องชื่อเล่นน้องไอติมนะฮะ
Wow.
สีเขาจะมีอยู่ทั้งหมดสามสีนะครับ
น้ำว้าไอศกรีม
อ่า มีสีเขียวนะครับ เขียวอ่อนก็มีนะครับ เขียวอ่อนก็มีเขียวเข้มก็มี อ่า สีสีขาวก็มีนะครับ อ่า แล้วก็สีเหลือง เอาสี่สีเลยตรงนี้ไม่ใช่สามสี <laughs> จะมีใบใหญ่ ๆ อยู่สามใบอ่าสามใบ
สามใบ
แล้วก็มีใบเล็กๆ
อืม
ตรงนี้นะครับ
ใบเล็กๆตรงนี้ ตรงนี้เราจะเห็นเป็นสีขาว
อ่า อ่า
แต่โตมาอาจจะเป็นสีเหลืองก็ได้ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ
อันนี้เราไม่รู้นะฮะ
อ่า อันนี้เมื่อก่อนตอนเอามาตอนอยู่ขนส่ง ส่งมาจากชลบุรีนะคะ ใบเนี้ยก็จะเป็นหลอด แต่พอ ผ่านไปสองคืน มาถึงบ้าน เอาลงดิน
เป็นไงครับ อ่า
กลางใบเลยค่ะ
กลางใบ
กลางใบ
สวยงามครับสำหรับวิธีการปลูกนะครับ ต้องขุดหลุมให้ค่อนข้างจะเป็นเป็นลึกแล้วก็เป็นแอ่งนะครับ พอได้มีน้ำกักเก็บนะครับ ไว้ใช้สำหรับให้รากเขาดูดน้ำนะครับอาทีนี้มาดูใต้ใบกันบ้างนะครับใต้ใบ
ประมาณ
ใต้ใบของเขา ใต้ใบของเขาจะมีความด่างเหมือนกันนะครับ
ได้ใบลายไหม
ตรงนี้
ด่างใช่ไหม
ด่างเหมือนกัน
เออคือ
อ่าเอาเรามาดูใบอีกใบหนึ่งอ่าใบใบนี้กันบ้าง ใบนี้ก็จะมีความด่าง อ่า เนื่องจากฝนตกนะครับ ก็อาจจะมีสะเก็ดของดินนะครับ ไปโดนบ้างเล็กน้อย อ่า เล็กน้อย
ต้นนี้ซื้อมาจาก จังหวัดชลบุรีนะคะ เพื่อนเอามาส่งราคา
ราคา โอ้โห
สามหมื่น
สามหมื่นนะครับ โอ้โห แพงโคตร
แต่ว่าตอนนั้นยังไม่เอาเอามายังไม่ลงดินเลยนะคะ มีเพื่อนมาเห็นเพื่อนก็เลยเสนอให้ในราคาสามหมื่นเจ็ด
โอ
แต่ไม่ขาย
้ แต่ไม่ขายครับ
ไม่ขาย
ชอบนะครับก็เลยยังไม่ขาย
เพราะว่า ชอบ รอดูไปก่อน
อ่ารอดูไปก่อนครับ รอรอน้องไอติมเขาโตก่อนนะครับ
กะว่าจะเอาหน่อนะคะ
น้องไอติมจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย.